สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ เอส พี เค Review วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมอะไรนะคะอาเห็นท่านผู้บริหารเดินมาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เรามีกิจกรรมอะไร เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
Okay, let's go.
อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ทางวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการนะคะ ก็ได้มีกิจกรรมดีๆนะคะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากแบรนด์ Dipso นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ชั้นนำเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ ขอสอบถามคุณเบนนิดนึงนะคะ ขออนุญาตเรียกคุณเบนนะคะ ว่าทำไมถึงให้ความร่วมมือ แล้วก็สนับสนุนทางวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการมาตลอดเลยค่ะ
เอ่อสำหรับแบรนด์ Dipso นะครับเราตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้นักศึกษาที่จบไปใหม่ครับมี ประสบการณ์มีเทคนิคใหม่ๆ ที่ อัปเดตกับ แฟชั่นใหม่ๆอะไรเงี้ยเราเลยอยากเอา ประสบการณ์ของช่างที่ทำงานอยู่ในร้าน ประสบการณ์จริง การทำงานจริงว่าเขาทำงานแบบไหนในร้านทำทำยังไง แล้วเอามาแชร์กับ นักเรียนเพื่อที่เขาจะได้พร้อมแล้วก็
ค่ะ อืม
เรียกว่าเต็มตัวเพื่อที่จะออกไปทำงานจริงใน
อ๋อเป็นช่างที่มีคุณภาพ
ร้านข้างนอกใช่ครับ
อ๋อนอกจากจะเรียนและได้ความรู้ทางพื้นฐานนะคะ ก็ยังมีทางช่างที่มีความเชี่ยวชาญสูง ขอบคุณนะคะ อ่ะที่สำคัญค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ท่านผู้อำนวยการคนสวยของเราค่ะ ท่านผู้อำนวยการเอ่อกล่าวความรู้สึกนิดนึงค่ะว่า รู้สึกยังไงบ้างที่เราได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์ชั้นนำอย่างนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้ตั้งแต่ มีหนังสือเข้ามานะคะก็รู้สึกว่าเอ้ย รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มีแบรนด์ชั้นนำเข้ามาแล้วก็ให้มาสนใจนะคะกับกิจกรรมในภารกิจของการสอน ระยะสั้นในหลักสูตรเสริมสวยนะคะของวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการแห่งนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะคุณคุณเบนซ์ที่เห็นความสำคัญนะคะแล้วก็ท่านเป็น ซี อี โอ ที่เข้ามาด้วยตัวเองนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะแล้วก็หวังว่าหวังว่าเราจะได้รับ ความอนุเคราะห์นะคะจากท่านนะคะในในหลายๆกิจกรรมค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะ
และที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งท่านนะคะ ก็คือรองผู้อำนวยการนะคะ ฝ่ายวิชาการคนใหม่ของเรานะคะ และก็หัวหน้าแผนกนะคะ วิชาเสริมสวยและตัดผมนะคะอ่าเป็นไงคะผู้นำเทรนด์แฟชั่น ท่านผู้อำนวยการยอมไม่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมเซอร์ไพรส์ท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะ ว่ามีผู้เชี่ยวชาญมาถึงที่แล้วอะค่ะ เราจะปล่อยไปไม่ได้ค่ะ เราต้องสวยออกจากห้องนี้ค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ว่ามีกิจกรรมอะไรให้เซอร์ไพรส์ผู้อำนวยการค่ะ อ่า อยากรู้ใช่ไหมคะว่านักเรียนเยอะๆแบบนี้เป็นของวิชาอะไรทำไมผู้เรียนถึงเยอะ เป็นอีกหนึ่งวิชาของแผนกวิชาเสริมสวยและตัดผมนะคะ ไปพบครูผู้สอนกันค่ะ ว่าเขาคือใครอ่า ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สมพรดาราชค่ะ อาจารย์ต้นหญิงค่ะ สอนเสริมสวยค่ะ
อ่ะสอนวิชาเสริมสวย
ค่ะ
วันไหนคะ สอนวันไหนบ้าง
อ่ารอบจันทร์ถึงศุกร์รอบเช้าเก้าโมงเช้าถึงเที่ยงค่ะ แล้วก็รอบวันอาทิตย์เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงสองรอบค่ะ
เป็นวิชาอะไรคะ
อ่ารุ่นนี้เราจะสอนงานศาสตร์เซตแล้วก็งานเคมีค่ะ
อ๋อ
คือตรงกับรายวิชาที่เราอบรมวันนี้พอดีเป๊ะเลย
อ๋อ อันนี้ที่ผู้เรียนเยอะๆ
ค่ะ
คือมาจากของวิชาอาจารย์ต้นนะคะ อาจารย์ต้นสมพรดาราชนะคะ
ค่ะ
ใครสนใจนะคะมาสมัครเรียนได้
ค่ะ
แล้วผู้เรียนต้องมีพื้นฐานมาบ้างไหมคะ
ค่ะไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานค่ะ เรามาสอนเราจะไล่ไล่ step ตั้งแต่งานพื้นฐานยันงานสมัยนิยมเลยค่ะ
อ๋อ ไม่มีพื้นฐานก็เป็นช่างเสริมสวยได้นะคะ นอกจากครูผู้สอนนะคะ ความเก่งของครูผู้สอนนะคะ ก็ยังได้รับความเก่งเอ่อแล้วก็ความเชี่ยวชาญนะคะ ของท่านวิทยากรจากบริษัทชั้นนำ อ่าอันนี้บริษัท Dipso นี่คือทำกับเรามาเป็นระยะเวลานานใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะมานานแล้วแต่ถ้าช่วงโควิดนี่จะห่างหายกันประมาณสี่ปี เพิ่งกลับมาหลังจากโควิดเพิ่งกลับมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ตื่นตาตื่นใจ
อืม เออนอกจากเรียนที่วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการใช่ไหมคะ เรายังได้รับความเอ่ออนุเคราะห์สนับสนุนจากหลาย ๆ แบรนด์ชั้นนำ
ใช่ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับเส้นผมค่ะ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ โอเค ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ท่านลองสนใจที่จะทำผมบ้างไหมคะ
ครับ โอ้เนี่ยครับเนี่ยได้ทรงผมหล่อๆจากทางแผนกนี้ไปเลยนะครับ
อ๋อ
ช่างตัดผมนะ ตอนนี้สนใจจะทำสีแบบทางครูการแล้วจะแบบเป็นสีแดงนี้เลยนะครับ หรือจะเอาแบบน้องคนนี้ก็ได้นะเนี่ยครับ ช่างหล่อบอกต่อด้วยคนนี้นะครับ
อนาคตเราจะเห็นไหมคะ
เดี๋ยวเกิดได้ขึ้นเมื่อไหร่ก็คงจะตรงนี้เลย
เอาทรงนี้
ตรงนี้เลย
อ๋อ
โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศการเรียนนะคะ วันนี้ผู้เรียนของเรานะคะ เราต้องยอมรับว่าทางเสริมสวยตัดผมเนี่ยผู้เรียนแบบเยอะมาก ต่อคิวกันแบบข้ามรุ่นเลยนะคะ แล้วก็จะได้รับการเอ่อสนับสนุนจากบริษัทแบรนด์ชั้นนำอย่างเงี้ยอยู่เสมอ แต่สิ่งที่สำคัญนอกจากครูผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญแล้วใช่ไหมคะ เรามาถามผู้เรียนนิดนึงค่ะว่า วันนี้เขารู้สึกยังไงบ้างที่มีการจัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้กับเขานะคะ ไปดูกันเลย คนไหนเดี๋ยวเราสุ่มเดี๋ยวเราสุ่ม ฉันเจอแล้ว โอเค สวัสดีค่ะ อ่าสอบถามชื่อนิดนึงค่ะ
ชื่อกวางค่ะ
อ่า ชื่อชื่อคุณกวางนะคะ อันนี้คือเรียนวิชาอะไรคะ
ค่ะ วิชาเสริมสวยค่ะเป็นเทคนิคเคมี
อ๋อ เรียนเสริมสวย
ค่ะ
แล้วขอสอบถามความรู้สึกนิดนึงว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากค่ะเพราะว่า มีมีจากพี่ๆด้านนอกอ่ะมาสอนเทคนิคและสูตรสีให้เรา
อืมอันนี้ได้ใช้จริงไหมคะ
ค่ะ ได้ใช้จริงค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเป็นเอ่อมีอาชีพอยู่แล้วหรือว่า ยัง
ยังค่ะ
อ๋อ
แต่จะเอากลับไปทำให้เพื่อนๆเป็นการซ้อมมือ
อ๋อ ใครเป็นเพื่อนนะคะ เล็งไว้เลยนะคะ <laughs> โดนซ้อมมือแน่ค่ะ
ก็ปกติจะได้ความรู้จากครูผู้สอนอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้เทคนิคจาก ครูด้านนอกเข้ามาสอนเสริม อย่างเช่นเทคนิคเล็กๆน้อยๆการย้อนเกล็ดผมการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ดีมากๆเลย
อ๋อโอเค เป็นไงคะ เป็นประโยชน์กับผู้เรียนนะคะ ถ้าใครอยากรู้แล้วก็อยากเรียนเพิ่มเติมแล้วมีเอ่อการสนับสนุนจากแบรนด์ชั้นนำนะคะ เข้ามาเรียนได้ที่วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการค่ะ ขอบคุณนะคะ รู้สึกแปลกๆไหม รู้สึกเหมือนแบบว่า เหมือนในห้องนี้แบบว่าเหมือนมีมีใครมองเราอยู่ รู้สึกแปลกๆ เอออันนี้คือพานไหว้ครูเนาะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของห้องเนาะ ก็ว่าทำไมรู้สึกแปลกๆ ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ใช่ใช่ไหม <laughs> ใกล้ฮาโลวีนก็เงี้ยเนาะ นะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม